คนจนอย่างเรานะก็ต้องมานั่งรับจ้างเขาวันหนึ่ง200 300มานั่งเปิดหนังให้คนเขาดูไป เล่เข้ามาครับ อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวหนังก็จะฉายแล้วครับ วันนี้เรามีหนังฉายทั้งหมด สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมากันเต็มเลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ตั้งใจมาดูมหรสพหนังกลางแปลง นานๆทีวัดดอนเจดีย์เนี่ยจะมีงานมหรสพแบบนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มานั่งดูกันแต่ว่าผมยังเปิดหนังไม่ได้ครับ คือผมเนี่ยโดนจ้างมาครับโดนจ้างให้มาฉายหนัง แต่ว่าก็มีคนจ้างให้มีคนมานั่งดูด้วยที่นอกเหนือจากพวกคุณทุกคน
มึงมาทำอะไรเนี่ย ฮะ
มางานวัดจ้ะ
เออ ไม่ต้องแต่งตัวเหมือนกันด้วยวะ ทำไมแต่งตัวเหมือนกัน
ชุดคู่
มึงแต่งตัวเหมือนกันทำไม
คู่กัน
กูใคร กูถามมึงสองคน กูไม่ได้ถามผู้ชายเวนกูถามมึงเนี่ย
อะไรนะมึงไม่ได้ถามใครนะ
ไม่ได้ถามมึงครูผู้ชายถามผู้หญิงสองคนเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันทำไม
มึงไม่ได้ถามผู้ชายมึงรู้ได้ไงเป็นผู้ชาย
เออแม่งหน้าว่างกับกูอีก
คุยเลยผู้ชายอ่ะรู้เหรอ
มึงต้องแต่งตัวเหมือนกันด้วยวะ
อะไรนะพี่
ถ้ามึงจะทำเสียงนี้มึงโคนนวดออก คนบ้าอะไรมีนวดมางานที่วันวัดเลยโอ้มาได้คนเลย
ไอ้พ่อ
มึงแต่งตัวเหมือนกันทำไม
อะไรนะ
เป็นแฟนกันจ้ะ
อ๋อเป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
ได้กันยัง
อ่ะ
ฮะ
ยัง
ฮะ
คบหาดูใจกันเฉย
ยังไม่ได้
ยัง
ๆยังไม่
เลย
ไม่ได้กัน
ได้
ไม่ดิช้า
อ่า
คุณพ่อคุณแม่มาด้วย
ไอ้แน็กวัดไล่เลยมั้งไฟดับแล้ว
ไฟดับไฟดับ
สงสัยเจ้าภาพจะไม่ชอบเรื่องนี้กูว่าเปลี่ยนเรื่องเล่นใหม่ดีกว่ามั้งวะ
เล่นเรื่องอะไร
ฮะ
ถ้าเปลี่ยนเรื่องเล่นจะเล่นเรื่องอะไร
ตุ้มมง
เล่นไปแล้วไอ้ยิบหายเล่นไปแล้ว
ใครเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้วไอ้ที่เล่นเสร็จปุ๊บแล้วมีคนมาทวงตังค์อีนัตตี้เจ้านี่อ่ะ
เฮ้ย จำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเล่นตุ้มมงเดี๋ยวก็มีคนมาทวงตังค์มันอีก
เขาเล่นทับลิเกเมื่อคืนลิเกก็เล่นเรื่องตุ้มมงโอ้โหมาเลยสวัสดีครับ ไปได้อีกแล้ว หรือว่าเขาไม่ชอบคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีเว้ยสวัสดีเว้ยนี่ว่าไฟไม่ได้ สวัสดี อันนี้ใครอะ
สุพรรณบุรีเป็นคนกันเองคุยกันง่ายๆ
เฮ้ย
สบายๆ
เออกูรู้แล้วกูถึงทักมึงไงแล้ว
แล้วเขาผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เลย
เอาผู้ใหญ่ครับดูดิคน
เจ้าภาพใหญ่แห่งงานวัดดอนเจดีย์
ที่เขาหาหมอแล้วส่งมาเนี่ยเขาหามาช่วยที่เขาจ้างมึงมาดูเนี่ยคือจ้าง
จริงไหมเนี่ย
นี่คุณหญิงคุณหญิง
มาดูนะ
เอาคุณ
คุณหญิงคุณหญิง
ที่โทรไปหาผมอะ
เออ
โอ้แจ้วรู้ฟังนี่ฟังในโทรศัพท์
เป็นไง
เสียงแก่โอ้โห
ตัวจริง
ไม่รู้ตัวจริงเสียงไม่แก่แต่หน้าแก่
เป็นไง โอ๊ย
เดี๋ยว
นะไงจิ๊บป่าอย่าโดนส้นตีนพวกเขาเขามากันเยอะนะ
เอาเลย
มึงดูสิหลายตีนเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะเกลียดกันไปมึงกูเพื่อนกัน
อันนี้จ้างมันมาดูใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวทุกคนตามสบายเลยเดี๋ยวผมจะฉายหนังและ3 เรื่องเอางี้นะ
พี่ไหว้เจ้าที่ก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าหากว่ามึงดูหนังเสร็จแล้วหนังสนุกนะมึงไปหาผู้ว่าเลยคุณชัชชาติ
กูว่ากทมเนี่ย
ฉายหนังกลางแปลงเอาหนังเราไปฉายเนี่ย
พูดจริงนะ
ล่าสุดเขาฉายอะไรรัก แห่งสยามอะไรเนี่ยดูคนดูเต็มเลย
เดี๋ยวกูสนิทกับท่านชัชชาติกูสนิทกับลูกเขา
สนิทกับลูกเขา อย่างมึงเนี่ยนะสนิทกับลูกเขา
ลูกจ้างเขาทำงานด้วยกันกูสนิท
กูนึกว่าลูกชาย
คนถือกระเป๋าแล้วกูสนิทกัน
ดูเลยดีกว่าเพื่อนเรื่องแรก
เดี๋ยวห้าไปฉายงานป่าวันอยู่บำรุงก่อนได้ไหม
วัดอะไรนะ
งานป่าวันอยู่บำรุงวันที่11 สิงหาคมวันเกิดแกกูเอาหนังมึงไปฉายก่อนเลย
ได้ดิเพื่อนถ้าเกิดดูแล้วมันสนุกเอาไปฉายเลย
ได้ละ กูสนิทกับเขา
เอาละครับ เรื่องแรกที่เราจะฉาย
สนุกไหมสนุกไหมนะ
สนุกดีหนังไม่สนุกได้ไง
มีหนังอะไรไหม
หนัง X-Men หนัง X-Men มีตั้งแต่ภาคแรกจนยัน
อ๋อไปหนังเอ็กซ์ที่ว่า วิพูดเองนะเดี๋ยวโดนโพสด่านะลิเกพูดเองนะโดนนะโพสด่านะ
หนัง X-Men ไง
พูดให้หมดสิ
หนัง X-Men ไม่ฉายหนังต่างประเทศเราไม่ฉายเราจะฉายหนังไทยฉาย3 เรื่อง
ตามเรื่อง
เรื่องแรกเนี่ย
มีหนังอะไรมั้งหนังหมู
หนังภาพยนตร์เนี่ยไอ้ชิบหายมึงอย่าเพิ่งขัดดิไอ้พ่อ ฟังก่อน
สนุกสนานเลย
หนังเรื่องแรกเนี่ย แก้วขนเหล็ก แก้วขนเหล็ก
ไอ้ห่ามันนั่งเก้านี่ว่า
หนังเก้า
มันจะโศกเศร้าเขาน้ำตาหรือเปล่าไอ้ห่า
เรื่องที่สองนี่ช้างเพื่อนแก้ว
เฮ้ย พี่ว่า
เป็นเพื่อนกัน
นั่งอินเดียนะ
สนิทกัน
ช้างเพื่อนแก้วอ่ะ ที่เขามี ฮันซากูตาเฮ สุกา
ไหน
ตาจีน่ะหีแม่มึงดิ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่พ่ายมาได้กูเลยหี
กูไม่ได้ด่ามึงมันเป็นเพลงอ่ะ
มันได้หี
ไม่เป็นนายฮีนายฮีสวยดีไม่ว่าสวยดี มึงแน่หูเพี้ยนอีกแล้วเนี่ย
อ๋อนาหีแปลว่าอะไรนะ
เดี๋ยว สวยดี
อ๋อสวยดี
สวยดีเนี่ยเดี๋ยวหมด
โอ้ ไม่ธรรมดาอีหนูนี่นะหีนะดูนะ
ฮะ แปลว่าอะไรอะจ๊ะ
สวยดีคนภาษาอินเดีย
สวยดี สวยดีสวยดี
ภาษาอินเดีย
เรื่องที่สามเนี่ยมึงต้องดูเลยนะทุกคนครับเรื่องที่สามเนี่ยทุกคนต้องดูเพราะผมจะฉายหนังเรื่องที่โศกเศร้าเขาน้ำตา
เรื่องอะไร ทำไมทุกคน โศกเศร้าเขาน้ำตา
ชื่อเรื่อง
เรื่องอะไร
แก้วลืมรัง
โอ้โห
แก้วลืมรัง
แก้วลืมรัง
ไอ้ห่าเรื่องนี้มันต้องแบบว่าออกแนวแบบว่า
อันนี้ดราม่าใช่ไหม
ดราม่าเลยเตรียม
ดราม่าเลยนะ
อ๋อ
กระดาษไปเช็ดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
ตรงโจ เวลา
เชิญทุกท่านมาพับกบ
พบกับ
โดนโพสต์ด่านะเป็นพระเอกเล่นโจ๊กอะโดนโพสต์ด่านะกูบอกไว้ก่อน
เรามาดูหนังเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
เรื่องแรกเรื่องอะไร
เรื่องแก้วขนเหล็ก
เอาละวะ ไม่ธรรมดา
ไม่มีนาธรรม จึงต้องระกำำบาก
แก้วขนเหล็กเรื่องนี้เนี่ย
ทำงานก็เหนื่อยยา
มึงต้องดูนะเพื่อน ถ้าสนุกมึงเอาไปฉายเลย
กอย่างน้อยก็มีข้าวกิน กุ้งหอยปูปลาก็พอได้หา เป็นอาจิน
เป็นไงสักทีนะ
เหมื อนคนจรมอนมิน ชีวิตต้องดิ้น เป็นกรรมกร ที่สุขหัวนอน
เข้าเรื่องเลยได้ไหม
นอน
เดี๋ยวเรานี่แหละมันอยู่ในเรื่องนี่มันอยู่ในเรื่อง
มานั่งนึกนอนนึกน้ำตาก็พัน เปียกหมอนสร้างให้เขาไว้ แต่เราสิไม่ ได้นอน ก็เจ็บ
เป็นหัวหน้าคืนเดียวร้องเพลงออก
จอ เป็นกรรมกรเรื่อยไป เสื้อผ้าก็ไม่มีหรอกแม่ ใส่ก็ขาดพูดแล้วพูดแล้ว
นะพูดแล้วไม่ทำไมพูดเหมือนร้องเลยวะ
เสียงดีเสียงดีอย่างนี้เอง
เดี๋ยว
มึงดูอย่ายุ่งกัน
กูห้ามยุ่งอ่ะ
อย่ายุ่งกันหนังกูหนังมันเขาจะเล่นมึงอย่ายุ่ง
อะไรวะ เอาเร็วๆ
ตั้งดูเฉย
ชีวิตของผมไม่แก้ว ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำแม่จ๋า
นี่จนเหรอ
จน
จะไปคุยกับหนังกูจะพาอะไรเนี่ยไอ้บ้า
กูอยากรู้อะ
มึงไม่ต้องมาอยากรู้หรอกหนังมันฉายอยู่
แล้วโจรเฮียใส่ทองเส้นไปเลย
ทองปลอม
อ๋อเป็นทองปลอม
ป๊อก
ใครใส่ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเองเป็นแคทริยามรสี
อย่าไปคุยกับมันสิหนังอย่าไปคุยกับมันสิ
หนังมึงดีก็ตอบโต้กูได้เลย
ทุกวันนี้ทำงานอยู่กับเจ๊ เจ้าของร้านเหล็ก ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำไม่ได้พักได้ผ่อนหยุดก็ไม่ได้
เรื่องแรกก็เศร้าเลย
เจ๊ก็คอยจะหักเงิน เหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงิน
ไอ้แก้ว มึงอู้งานทำไมฮะ
ครับเจ๊
มึงทำอะไรมึงทำอะไรฮะมึงนั่งทำไม
นั่ งพักครับ
มึงนั่งมึงพักทำไมใครใช้มึงพักนี่เวลาทำงาน
เหนื่อยครับ
ไปทำงานไอ้แก้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้
ครับเจ๊
เร็วๆนี่คือคำสั่ง
ครับเจ๊
เป็นไงนักแสดง acting เป็นไง
เล่นดี
acting ดี
ไอ้แก้วไม่ต้องรับรางวัล
เจ๊ไอ้กูเหอะเมื่อคืนกูไม่ได้มา
เป็นไง
ไอ้แก้วเร็ว
ครับเจ๊แป๊บนึงครับ
สนุกไหมสนุกไหม
ๆใครสั่งให้มึงพักผ่อนฮะ
เฮ้ยมันโหดร้ายไปหรือเปล่า
ไอ้แก้วเร็วๆมึงรีบทำงานเลยกูรับรางวัลก่อน ไป
แล้ว
ไอ้แก้วไอ้แก้ว
ครับเจ๊
รับรางวัลขวามือด้วย
ไม่เดี๋ยวเคลียร์กัน
แล้วมึงไม่วางเหล็กซะก่อน ดีป่ะ
ไอ้ที่ฝ่ายมันอยู่ในหนัง
เบรก
มันอยู่ในหนัง
หนังมึงมีเบรกแวะนู่นแวะนี่ด้วย
ครับ
หนังมึงเข้าทาง
แล้วหนังมันกอไปตลอดไงมันไม่สามารถหยุด stop ได้เลย
เอาตีหัวแล้ว
ไอ้แก้ว
ที่ผายเดี๋ยวแฟนข่าวเกตอาก็น็อกหรอกมึง
ไอ้เวร
อะไรใจแท้ๆ
อ๋อไม่ให้ผมมาเจ๊
คุณแม่ของแม่ ให้นัตตี้ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณ พี่อุ๋ย
เฮ้ยทำไมไอ้ตัวละครตัวนั้นได้เงินเยอะ แปลกมากเลย
ไอ้แก้ว
เดินพลาดเลยพอได้เยอะเข้าคนครับ
เร็วๆไอ้แก้วทำงานมึงทำงานกูบอกให้มึงทำงานเร็วๆไปเลยมึงไปเถอะ
ครับ เจ๊ครับเจ๊ เจ๊ได้น้อยแล้วเจ๊ก็เกลียวกาด
ไปเร็ว เฮ้ยกูบอกให้มึงขนเหล็กขนเหล็กมึงมานั่งอยู่ทำไมให้ควายไป
จบไปแล้วครับกับแก้วขนเหล็ก
เฮ้ย เดี๋ยว
จบแล้วไอ้แพะไอ้พ่อ
โอ้โหชิบหาย
เป็นไงครับหนังแก้วขนเหล็กสนุกไหมครับสนุกไหม
ทำไมล่ะเฮียอะไรแล้วมึงถามกูนี่
กูถามแล้วกูต้องถามทุกคนไง
ไม่ต้องถามทุกคนมึงถามกูนี่
อ่ะ
คนอื่นยังนั่งงงอยู่เลย
จบแบบงง
มึงต้องให้กูอธิบายไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงใจเย็นก่อน
อ่ะนั่ง
มันเพิ่งออกมา
มา
แล้วมันก็กำลังลำพึงลำพันว่าชีวิตน่าสงสารนะเนี่ย
มึงฟังกูก่อนสินั่งลงมึงฟังกูเมื่อกี้เนี่ย
อะไร เออ
ไอ้ตาลุงคนนี้มันเดินมานั่งเนี่ย มันชื่ออะไร
แก้ว
มันชื่อแก้ว นายจ้างมันมาแล้วก็สั่งมันให้มันไปทำอะไร
คนเล็ก
รวมกันเป็น
แก้วคนเล็ก
ได้ไง จบแล้วแก้วขนเหล็กดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่า เรื่องต่อไปนี่นะมึงต้องจบ
ไอ้จิ๊บหายเรื่องแรกกูยังงงอยู่เลย
มึงก็งงไว้ก่อนมึงเก็บไว้คิดไว้ตอนนอนไปดูเรื่องต่อไป
แล้วเขาแบกไปไหน ไอ้แก้วแบกเหล็กไปไหน
เรื่องต่อไปมึงสนุกแน่นอน
เรื่องอะไร
แต่มันจะเศร้าหน่อยมันเป็นมิตรภาพความรักของเพื่อน
เมื่อกี้ก็เศร้าเลยนะ
เมื่อกี้มันไม่ค่อยเศร้าเมื่อกี้มันออกแนวมุทะลุดุดันเพราะว่าโดนด่าเยอะไอเนี้ยเศร้าๆหน่อยเกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อน
ความรักคนละแบบ
คนละแบบกัน
เศร้าคนละแบบ
เรื่องต่อไปไปชมกันกับช้างเพื่อนแก้ว
จันจันจันเมเดซากีโอเมเดซากีโทรกา
ฮะ นักแสดง
จันจันจันเมเดซากี
ช้างเพื่อน
โอเมเดซากีโทรกา
จัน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 อังคารพุธอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
โอ้
จันทร์จันทร์จันทร์อังคารพุธอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
คนมาเลยเว้ย
เดี๋ยว
อาทิตย์จันทร์
อะไร
อีเจ๊คนเมื่อกี้ อีเจ๊
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ไอ้จิ๊บมึงถามเลยใครไม่รู้
ไม่ใช่คนละเรื่องอย่างอินเดีย
อีเจ๊มึงเท่าไหร่กูจำมึงได้แก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้จิ๊บไปเรียกทอดผ้าเอาแล้วโกงซะ
มึงอย่ายุ่งกับหนังกูได้ไหมเนี่ยไอ้นี่หนังอินเดียเมื่อกี้หนังไทยมันคนละคนกัน
อ๋อละ
มันใช้นักแสดงกูได้หลายภาษา
โอ้
นั่งลง
เอาดู
ดูก่อนที่เดี๋ยวดูก่อน
ชื่อเองนะ
เอา
ชื่อเองอ่ะมีชื่อจ้ะว่าแก้ว
ฉันเองมีชื่อว่าช้าง
เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันนี่ตัวเองจ๋า
เพื่อนกัน นี่ ว่าไง
วันนี้
แก้ว
ช้าง
อะไรแก้ว
สนุกไหมล่ะมิตรภาพของเพื่อน
แก้วอ่ะอยากไปเที่ยวอ่ะ
โอ้ช้างก็อยากไป
โอ๊ย แก้วไปได้ปะ
ไปเที่ยวไป
ไป จัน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  จันจันจัน จัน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 
นี่เดี๋ยวมันไปเอาเลี้ยงเอาช้างไปเลี้ยงใช่ไหมมันเป็นช้างถูกรถชนตายก็ไม่รู้อ่ะ
จบไปแล้วครับกับช้างเพื่อนแก้ว
เฮ้ย
โอ้โคตรมันเลยโคตรดุเลยว่ะ
มันเฮียอะไรอ่ะยังไม่ไปไหนเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ด่าได้ไงเดี๋ยวคนโพสด่านะ
ใครด่าใคร
เดี๋ยวคนมาโพสด่านะว่าลิเกเล่นหยาบ
ด่ามากูด่ากลับไม่โกงคนอย่างกูซะด้วย
มันตกใจอะไรอะครับ
มึงบ้าหรือเปล่า
มึงจะบ้าไงพอ
มึงยังไม่ได้จูงช้างไปค่ายอ้อยอะไรเลยทำมึงเนี่ย
ที่มันช้างเพื่อนแก้วมันก็จบแล้วไง
มันจบยังไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้มึงได้ดูไหมเนี่ย
กูดู
กูว่ามึงไม่ดูแล้วเนี่ย
กูนั่งดูกูจ้องไม่พักเลย
แล้วมึงฟังไหมดูแล้วฟังไหม
กู ตาดูผู้ฟังตลอด
อีตัวผอมมันชื่ออะไร
แก้ว
แล้วอีตัวใหญ่ๆมันชื่ออะไร
ช้าง
มันเป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกัน
รวมกันเป็น
แก้วเพื่อนช้างนะ
ที่ผาย
ทำไมอ่ะ
ช้างเพื่อนแก้วมันจะไปสลับทำห้าอะไรล่ะ
แล้วมึงไม่ให้ช้างพูดก่อนอ่ะ
ช้างเพื่อนแก้ว
เมื่อกี้อีแก้วพูดก่อนอ่ะ
กลัวเรื่องพวกนี้มึงคงไม่ชอบดูแบบมึงอคติกับหนังอินเดียหนังไทยอะสิ
อะไรของมึงวะ 25 บาท
ดูหนังเขมรนะ
เฮ้ยนั่งเขาไม่เห็นเหรอ เรื่องอะไรวะ
แก้วลืมรังเนี่ยเวอร์ชันเขมร
เออนี่เขาท่านี่
นางเอกนี่ออกแนวน่าสงสาร อดข้าวอดน้ำตามหาผัว
เออนี่แก้วเลย
มึงอยากดูเรื่องนี้ไหม
ขอแบบ
ทุกคนครับ
ละครเกี่ยวกับครอบครัวหนังครอบครัวอะไรชอบเลย
ขออนุญาตทุกคนเตรียมกระดาษเอาไว้ซับน้ำตาด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าหากว่าใครดูแล้วทุกคนจะต้องร้องไห้โศกาอาดูร
โอ้โห มัน จะเศร้าเลยเหรอ
มันจะเศร้าเลยขออนุญาตถ้าหากว่าใครที่ทนไม่ไหว ก็กรุณาไปข้างนอก
ค่ะ
สตรีมีครรภ์อย่าเพิ่งเกานะ
เฮ้ยคนละคัน
นี่มีการดูไม่ได้เดี๋ยวลูกจะเสียใจในท้อง
โอ้เดี๋ยวจะร้องไห้มันจะเป็นซึมเศร้าไป
เอาเป็นว่าดูเรื่องนี้เลยถ้าเรื่องนี้ผ่านมึงเอาไปฉายที่กทมเลย
โอ้ยถ้าเกิดเรื่องนี้ผ่านในวัวไปถ่ายเลย
เอานะเพื่อนนะ
ให้กับผู้ว่าเลยดูเลย
ว่าแก้วลืมหลัง
เอาวะ สองเรื่องนั้นไม่ได้อีสามเรื่องสามต้องได้
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอาฮี ไปทรมาน
ทำไม
กูบอกแล้วกูเศร้า
เศร้าเฮียมันหัวเราะมาก่อนแล้วเมื่อกี้
ออกมา ชิบหายร้องไห้ออกมาร้องไห้มึงเห็นไหมนะ
ชีวิตของแก้ว แก้วเป็นเด็กกำพร้าค่ะ
ระแวงอยู่
แหม ขยันให้จัง
เอาล้อเล่น มาจ้ะ
อย่างงอนนะเดี๋ยวหิ้วถุงปุ๋ยกลับบ้านนะอย่างงอน
ขอบคุณพี่พรนะคะ
เป็นคนดูลิเกคนเดียวที่หิ้วถุงปุ๋ยมาดูลิเก แก้วลืมหลัง แก้วลืมหลัง
ขอบคุณนะครับ
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็กช้างเพื่อนแก้ว นี่แก้วลืมหลัง
สวัสดีจ้านะ
ดีเดี๋ยวแป๊บนะ
จ้า
แก้วขนเหล็กผมชื่อแก้วแบกเหล็กไป ช้างเพื่อนแก้วผมชื่อช้างหนูชื่อแก้วสองคนเป็นเพื่อนกันจบแล้วครับช้างเพื่อนแก้วแก้วลืมลัง อ้าว เอาละ กูเริ่มเข้าใจหนังมึงแล้ว
มึงเข้าใจเหรอวะ
ไอ้จิ๊บพายเรื่องนี้ดูยันตีสี่ด้วย
เรื่องหนังมันแค่20 นาทีเองอะ
แต่ถ้ากูอยู่ถึงตีสี่หนู
สวัสดีจ้า
ชื่อแก้วใช่ไหม
ชื่อแก้วจ้า
ไม่ธรรมดาพกลังมาด้วยเอาเลย สนุกแล้ววันเนี้ย
ชีวิตของแก้ว ทุกวันเนี้ยแก้วเกิดมาขาดทั้งพ่อไหลด้วยแม่ ตัวคนเดียว มีแฟนค่ะ
โอ้ยังมีคนเอา
มีสามีจริง
ดี
มีแฟนแฟนทิ้งค่ะคุณนา
เอ้า ทิ้งลงมาจากชั้นไหนล่ะ
ชั้นหก
อย่าเล่นมุกกันหนังกูสิ
มีแฟนแฟนก็ทิ้งค่ะ
ดู
เอาเขาจะไปทิ้งเราทำไม
ผู้ชาย
ทำไมอ่ะ
ได้หนูแล้วก็ทิ้งหนู
เขาบอกเขาจะเลี้ยงเราหรือเปล่า
เขาจะเลี้ยงแต่เขาไม่เลี้ยง
เหรอ เขาไม่เลี้ยงเลย
ใช่
ก็เตี๋ยวสักชามก็ไม่มี
เขาไม่เลี้ยงหนูเลยทุกวันเนี้ยหนูอยู่ตัวคนเดียวเขาทิ้งหนูเขาคุณนา
โอ้ชีวิตของแก้ว
หนูตั้งใจเอาไว้แล้ว
ทำไม
วันเนี้ยผู้ชายนะผู้ชายมันทำได้แม้แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ก็คุณนาขาวันเนี้ยยังไง ก็จะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องค่ะไปคุยกับมันว่าจะเอายังไงจะคบต่อหรือว่าจะเลิก
ไปคุยกับมัน เอาดิวะ
เดี๋ยวฉันจะต้องไป
เดี๋ยว นั่งก่อน จะไปไหนมึงจะไปไหนเนี่ย
จะไปตามหาผู้ชาย
จะไปคุยกับมัน
ใช่ค่ะ
มึงจะไปห้ามันที่ไหนไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญแต่มึงต้องเอาลังไปด้วย
มึงยุ่งอะไรกันหนังกูเนี่ย
อยู่เฉยไอ้เจ้ากูคนดู
กูถ่ายหนังอยู่เนี่ย
กูรู้ของกู
ไอ้พ่อไอ้ชิบหาย
นี่คุยกันนะเจ้าค่ะคุยกันเลย
เอามาคุยกันเลย ปรึกษากันได้
เราปรึกษากันนะผู้ชายน่ะคิดแล้วมันเห็นเรานะเป็นเหมือนดอกไม้ริมทางค่ะ
นั่นไง
นี่อยากจะทิ้งมันก็ทิ้ง
เอามาต้องทิ้งสิ
อยากจะเขี่ยมันก็เขี่ย
มันได้เราแล้วอ่ะ
ก็มันได้เราแล้วไงคะแต่วันนี้ไลน์ไปบอกมาแล้วว่าขอนัดเจอ
นั่นเลยสิ ไลน์ไม่บอก พ่อนั่นเจอ
กันเลยเคลียร์ปัญหากันเลย
นั่นไง
คุณได้ใช่ไหมคุณจะทิ้งฉันเหรอ
มึงจะไปหามัน
จะไปหามันค่ะ
เอาดีเลยเฮ้ยเอาลังไปด้วย ถือไปให้มันดูให้แม่งดูทรมานมันจะรู้สึกสงสารหรอ
มึงนั่งดูสิมึงจะไปยุ่งอะไรกันหนังกูเนี่ย
นี่นั่งดูอยู่
นั่งดูอะไรเนี่ยมึงยืนดูเราเนี่ย
อยู่เฉยนะ
คุณนาค่ะ ชีวิตแก้วมันน่าสงสาร
ไม่ต้องทุกข์ใจไปมีนะอยู่ทั้งคนแล้วเองเองจะช่วยเอง
แก้วอยากไปหามัน
หนังกูจะจบไหมเนี่ยฮะ
แต่ไลน์ไปโทรไปมันไม่ตอบแก้ว
เอา
คนเรานะเจ้าค่ะ ผู้หญิงนะผู้ชาย มันเห็นเราแล้ว ก็เหมือนดอกไม้ริมทางเห็นแก้วไม่มีความหมาย
เอาไม่มาทำอย่างนี้ได้ยังไง
มันเห็นแก้วแบบนี้มันก็ใช้ตีนเขี่ยแก้ว
ไม่ต้องเสียใจ
ค่ะ
วันนี้มันเครียดเราทิ้ง
ใช่
สักวันมึงเชื่อนะ มันต้องกลับมาหามึงแน่นอน เอาเถอะไว้อีกแก้ว
หนังจะจบแล้วนะชิบหาย
ใช่ค่ะ
18 นาทีแล้วนะ
ถ้ากูอยู่ตี 4มึงเชื่อกูเถอะ
แล้วมันก็กลับมาจริงๆ
น่าเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วยังไงมันก็มา
สักวันนะคะ แก้วเป็นผู้หญิงคุณน้าคะ
ทำไม
คุณน้าเคยยอมใครไหมคะ
ไม่เคยเลยเว้ย
เราต้องไม่ยอมใคร
ก็อย่าไปยอมมันสิ
ชีวิตคนเรามันต้องสู้แก้วเคยคิดไว้แล้วถ้าเจอหน้ามันนะคะ
คิดว่าไง เป็นยังไง
ถ้าเจอหน้ามันถ้ามันเตะแก้วแก้วน่าจะเตะสวนเลย
มึงจะไปไหนก็ได้แต่มึงต้องเอาลังไปด้วย มึงเชื่อกูใจอีกแก้ว มันจะอยู่เคียงข้างมึงเสมอ
คุณน้าเป็นใครคะ
กูเป็นคนดูด้วยนะ นั่งกับกู แก้ว
จะต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ หลัง
ชีวิตของแก้ว
หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น
เฮ้ย นี่หนังหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ห่านี่มันนั่งฟองยักษ์จริงนี่ว่าในมึงเล่าว่าเป็นหนังโศกเศร้าไงนี่มีแบบบูดังผ่านโจรมากันบานเลย
มันไม่ได้บูล้างผ้าไม่มีอยู่ในเรื่องนี้
ไม่มีไอ้พวกนี้พ่อมายังไงอะ
เฮ้ยไอ้นี่มันฟิล์มใหม่อ่ะกูยังไม่ได้ฉายหนังเรื่อง บางระจันเลยนะ
เฮ้ย บ้าเลยวะ นั่งอะไรกันกูนี่โจรปล้นจริงๆเฮ้ยโจรปล้นจริงๆไม่อะไรเชื่อ
โจรมาปล้น ทุกคนก็ตกใจ เวลาที่โจรร้ายมาปล้นเงิน พยายามที่จะวิ่งหนี เอาตัวรอด ชุลมุนวุ่นวายไปหมด
ดีนะเจ้าค่ะโจรมาช่วยแก้วไม่งั้นกูไปไม่ได้แน่เลย
อีแก้วตังค์มึงอยู่นี่
ว้ายโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายโจรปล้นมึงยังจำตามลังอีกเหรอ
อะไร เดี๋ยวมึงลืมลัง
ไอ้ชิบหายจบแล้วนานแล้ว
จบแล้วเหรอเฮ้ยโจรปล้นจริงๆเว้ย
โจรปล้นจริงๆ
เอาเร็วไปโจรปล้นเร็วโจรปล้นมาเร็ว